ตาจาราเนื้อเรื่องมีอยู่ว่า ปัตตาจาราเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีในเมืองสาวัตถี เป็นผู้ที่มีความงดงามเป็นอย่างมาก เมื่ออายุได้สิบหกปี นางได้แอบรักกับชายคนใช้ในบ้านของนางเอง ต่อมาไม่นานนัก นางก็ได้ทราบว่าพ่อและแม่ของนางนั้นจะยกนางให้กับชายผู้หนึ่งที่มีชาติสกุลและทรัพย์สมบัติเสมอกัน เมื่อนางได้ยินเช่นนั้น นางจึงรีบวิ่งออกมาหาชายที่ตนรักและพูดกับเขาว่า พี่ฉันได้ยินมาว่าพ่อและแม่จะยกฉันให้กับชายอื่นเราทั้งสองจะไม่ได้เจอกันอีกแต่ถ้าพี่รักฉันจริงก็ขอให้พี่พาฉันออกไปจากที่นี่เราอยู่ไปด้วยกันเถอะนะเถอะนะฉันขอร้อง เมื่อทั้งสองตกลงนัดหมายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองจึงหนีออกไปอยู่ในชนบทที่ไกลแสนไกล กาลเวลาผ่านไป นางได้คลอดลูกคนแรก และต่อมาไม่นานนัก นางก็ได้ตั้งท้องลูกคนที่สอง นางอ้อนวอนขอให้สามีของนางพานางกลับบ้านเกิด เพื่อที่นางจะได้คลอดลูก แต่สามีของนางกลับปฏิเสธเพราะเกรงว่าตนนั่นแหละที่จะได้รับโทษ นางจึงหนีออกจากบ้านพร้อมกับลูกชายคนโตของนาง เมื่อสามีกลับมา นางไม่พบจึงรีบออกตามหาและไปเจอกันในกลางป่า ในขณะนั้นมีลมพายุฝนอย่างรุนแรง สามีของนางรีบออกไปหากิ่งไม้ เพื่อมาทำเป็นที่พำนักให้นาง แต่เคราะห์ร้ายถูกงูพิษกัดและตายในทันที ปัตตาจาราจึงต้องคลอดลูกคนที่สองอย่างน่าเวทนา เช้าวันรุ่งขึ้น นางอุ้มลูกน้อยทั้งสองของนางออกไปตามหาผู้เป็นสามี และก็ได้พบว่าสามีของนางนั้น ได้ตายลงเสียแล้ว พี่ทำไมพี่มานอนอยู่ตรงนี้ พี่พี่ตื่นสิ พี่ทำไมพี่ไม่ตอบฉันวะพี่
พี่ชอบฟัง
ไม่นะพี่ตายไปแล้วเหรอไม่จริงใช่ไหม เมื่อเป็นเช่นนั้นนางจึงหันไปบอกกับลูกน้อยทั้งสองของนางว่า ลูกจ๋าทั้งหมดเป็นความผิดของแม่เอง ทั้งหมดเป็นเพราะแม่ที่ทำให้พ่อของเจ้าต้องมาตายลงเช่นนี้ แต่น้องไม่ต้องห่วงนะแม่จะพาลูกทั้งสองไปอยู่กับตากับยายนะ ด้วยเหตุเช่นนี้ทั้งสามแม่ลูกจึงเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองสาวัตถี เดินไปเรื่อยๆจึงถึงฝั่งแม่น้ำอาจิราวดี นางได้บอกกับลูกชายคนโตของนางว่า ลูกจ๋าเดี๋ยวแม่จะพาน้องไปฝั่งนู้นก่อน และแม่จะมารับเจ้า ขอให้เจ้ารอแม่ตรงนี้นะจ๊ะเมื่อพูดกับลูกชายคนโตของนางเสร็จ นางก็เดินอุ้มลูกคนเล็กข้ามแม่น้ำไปไปวางไว้ในที่ที่เหมาะสม และรีบกลับมาหาลูกชายคนโต นางเดินมาถึงกลางแม่น้ำซึ่งในขณะนั้น เหยี่ยวตัวหนึ่งเห็นเด็กน้อยแรกเกิดก็เข้าใจว่าเป็นชิ้นเนื้อจึงบินลงมาโฉบเอาเด็กน้อยไปนางตกใจเป็นอย่างมากได้แต่โบกมือโบกไม้ไล่เหยี่ยวไปอย่าอย่าเป็นลูกของเราเอาลูกของเราขึ้นมาเดี๋ยวนี้ลูกเหยี่ยวปล่อยลูกของเราขึ้นมา ฝ่ายลูกชายคนโตเมื่อเห็นแม่นั้นกำลังโบกไม้โบกมือก็เข้าใจว่าแม่นั่นแหละกำลังเรียกตนอยู่ แม่จ๋าแม่กำลังเรียกหนูใช่ไหมจ๊ะหนูจะไปหาแม่เดี๋ยวนี้เลยจ้ะ ลูกชายคนโตก้าวขาลงแม่น้ำไปแต่ก็ถูกกระแสน้ำไหลเชี่ยวพัดหายไปในทันทีปตาจาราเสียใจเป็นอย่างมากแต่นางก็ยังพอมีสติมีสติคิดจะกลับไปหาพ่อและแม่ของนาง นางจึงมุ่งหน้าสู่เมืองสาวัตถีอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างทางนางได้เจอกับชายผู้หนึ่งที่มาจากเมืองสาวัตถีนางจึงเรียกเข้าถามไถ่ถึงพ่อและแม่ของนางทันที และได้ของว่านี่เจ้าไม่รู้เหรอบ้านเศรษฐีที่เจ้าถามถึงอยู่นั่นน่ะเมื่อคืนโดนโจรปล้นทุกคนถูกฆ่าบ้านก็ไฟไหม้วอดไปทั้งหลัง เมื่อได้ยินเช่นนั้นความเศร้าสะเทือนใจเป็นขีดสุดทำให้นางได้เสียสติทันทีไม่ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ยายก็ก็ตายแล้วไงพ่อหนูกลับมาแล้ว พ่อหายไปไหน พ่อหายไปไหน ลูกมามามาให้แม่ต่อทีมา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  ลูกก็หายไปหายไปไหนเกี่ยวเกี่ยวมาทำไมออกไปออกไปอย่าไปยุ่งกับเราออกไป นางได้กลายเป็นคนมีสติ นางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเสื้อผ้าที่ใส่อยู่นั้นถูกคลื่นลมตั้งแต่เมื่อใด นางเดินไปเรื่อยๆจนถึงวัดเชตวันซึ่งในขณะนั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางประชาชนทั้งหลายเมื่อประชาชนเหล่านั้นเห็นนางเข้าจึงพากันขับไล่ เฮ้ยเข้ามาได้ยังไงเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้นะ หญิงว่าคนแดงออกไปหญิงบ้าไปค่ะออกไปเดี๋ยวนี้ แต่ก็ถูกพระพุทธองค์ทรงตรัสห้ามไว้ หยุดเถิดจงให้นางเข้ามา เมื่อได้ยินเช่นนั้นชาวบ้านจึงพากันสละเครื่องนุ่งห่มห่มกายนางไว้และนำนางไปเฝ้าต่อหน้าพระพักตร์ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าน้องหญิงเธอจงตั้งสติเถิด เมื่อได้ยินเช่นนั้นปตาจาราจึงทูลว่า ท่านเจ้าค่ะสามีดิฉันก็ตายในกลางป่าสามลูกน้องทั้งสองก็พากันตายจากพ่อแม่พี่น้องที่หวังเป็นที่พึ่งสุดท้ายก็พากันจากไป ดิฉันไม่เหลือใครอีกแล้วเจ้าค่ะดิฉันไม่เหลือใครอีกเลย เมื่อเป็นเช่นนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบว่า ปัตตาจารา ในโลกนี้ไม่มีใครไม่พลัดพรากจากสิ่งที่ตนรัก เมื่อเทียบกับน้ำตาของคนที่ทุกข์จากการพลัดพรากในสังสารวัฏนี้ ก็ยังมีมากกว่าน้ำในมหาสมุทร ขึ้นชื่อว่าเป็นบุตรสุดที่รักหรือบุคคลใดๆ เธอไม่อาจจะต้านทานให้พวกเขาเหล่านั้นหลุดพ้นจากความตายได้ ด้วยเหตุเช่นนี้ เธอจงตั้งตนเป็นที่พึ่งละความอาลัยชำระจิตให้เป็นบริสุทธิ์ เพื่อเป็นหนทางสู่พระนิพพานของเธอเถิด เมื่อจบคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ปัตตาจาราจึงได้ทูลขอบวช เมื่อผู้ใดมีความทุกข์นางก็จะมีครู ครูผู้ให้บุคคลเหล่านั้นได้พ้นทุกข์ ท่านทั้งหลายที่นี้ท่านคงไม่ปฏิเสธว่า มนุษย์ทุกคนในโลกนี้ไม่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ไม่ว่าจะเกิด แก่ เจ็บ ตาย หรือความทุกข์ที่เกิดจากความไม่แน่นอน การรู้เท่าทันถึงสาเหตุ และแก้ปัญหาด้วยสติ โดยปัญญา ด้วยความไม่ประมาท จึงเป็นหนทางที่ดีที่สุดค่ะ ปัตตาจาราคือครูผู้ยิ่งใหญ่ พ้นทุกข์ได้ด้วยธรรมแท้แก้ปัญหา ตามคำสอนขององค์พระศาสดา ใช้สติ ใช้ปัญญา ใช้สติ ใช้ปัญญา พานิพพาน ดิฉันขอจบเรื่องเล่าปัตตาจาราไว้แต่เพียงเท่านี้